สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iPhone2hands Channel นะครับ วันนี้มีสินค้านำเสนอนะครับ เป็นเจ้าตัว iPhone 13 Pro Max สี blue หรือสีฟ้านั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ก่อนรับชมคลิปยังไงทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ โอเค มาดูตัวเครื่องกันดีกว่านะครับ ผมขอเช็ดก่อนนะครับ นี่นะครับตัวเครื่อง สวยๆเลยนะครับ นี่นะฮะ โอ้ยมันจะเป็นรอยมือผมมาสิ นี่นะครับ <laughs> เช็ดทุกคลิปนะครับ เช็ดไปดูไป เช็ดไปดูไปจนเนี่ย นี่ครับ ตัวเครื่องสวยมากๆนะครับ จะมีรอยเล็กๆน้อยๆครับ แต่แทบจะมองไม่เห็นนะครับ นี่ครับตัวนี้เป็นรอยมือนะครับ อันนี้ นี่นะฮะ โอ้ยขออนุญาตเช็ดก่อน นี่นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ โดยรวมก็คือสวยๆอยู่เลยนะครับ โอเค ด้านหลังนะครับ กล้องยังวิ่งวิ่งอยู่นะครับ นี่นะครับ กล้องยังสวยๆอยู่นะครับ ด้านหลังตาเปิ้ลก็ยังคงสดใสนะครับ โอเคเนาะ โอเค มาดูตัวเครื่องดีกว่าว่าสมบูรณ์แค่ไหนนะครับ สุขภาพแบต 100% เต็มนะครับผม แทบจะเป็นมือหนึ่งอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มาถึงนี่ครับ ปรับแสงลดแสงได้ปกตินะครับ ไม่มีปัญหาใดๆเนาะ ปรับ True Tone ได้ปกตินะครับ โอเค เอาไปหน้านี้แหละ <laughs> โอเคนะครับ เข้ามาดูตัวเครื่องกันนะครับ นี่นะครับ เป็น iPhone 13 Pro Max นะครับ เป็นเครื่องไทยนะครับ ความจุ 256 GB นะครับ ตัวนี้ไม่ได้จำกัดการใช้งานซิมนะครับ ท่านใช้เครือข่ายอะไรอยู่ก็สามารถใช้ได้เลยนะครับผม โอเค มาดูถึงระบบเสียงกันดีกว่านะครับ นี่นะครับ ปรับเสียงสุดเลยนะครับ กระหึ่มไฮไฟมากๆนะครับ เสียงคมชัดสดใสนะครับ ตัวนี้ติดฟิล์มหน้าจอมาให้แล้วนะครับ ติดฟิล์มหน้าจอมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค แล้วนี่มาถึงโหมดถ่ายภาพกันนะครับ นี่นะ โห คมชัดมากๆ ปรับโฟกัสแสงได้ปกตินะครับ นี่ครับ ภาพที่ถ่ายได้เมื่อสักครู่นะครับ นี่ครับ ก็จะชัดกันเบอร์นี้เลยนะครับผม แล้วก็มาถึง กล้องหน้ากันนะครับ นี่นะครับ นี่กล้องหน้าที่ถ่ายเมื่อสักครู่เนาะนะครับ ก็จะทำงานได้ปกติทุกฟังก์ชันเลยนะครับ สภาพสวยๆเลยเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับเจ้าตัว iPhone 13 Pro Max สี Blue 256 GB นะครับ หรือสีฟ้านั่นเองนะครับ อุปกรณ์ที่มีมาให้ก็จะมีเป็นสายชาร์จของเขานะครับ นี่นะครับ เป็น iPhone นะครับ 13 Pro Max สี Sierra Blue นะครับ 256 GB นะครับ ถือเป็นว่าความจำที่แบบค่อนข้างเยอะเนาะแล้วเราแบต 100% ก็ถือว่าน่าใช้อยู่นะครับ อุปกรณ์ที่มีมาให้ก็ครบกล่องนะครับผม นี่นะฮะ เข็มจิ้มตรงจิ้มซิม ก็ครบหมดนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็ทักเฟซทักไลน์มาสอบถามได้เลยนะครับ หรือไม่สะดวกทักมาก็โทรมาสอบถามได้เลยนะครับ ส่วนเรื่องรายละเอียดตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ รายละเอียดตัวเครื่องแล้วก็รวมถึงราคานะครับ จะลงในที่หน้าเพจอย่างครบถ้วนนะครับ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับ ยังไงไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบพระคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ